คือถ้าเกิดสมมติแต่เดินไปตลาดแล้วอะหรือว่าเดินไปมีเป้าหมายชีวิตอย่างหนึ่งแล้วอะค่ะแล้วมันตอบตัวเองได้แล้วว่าโอเคนี่มันคือจังหวะชีวิตที่ฉันต้องเป็นหนี้แล้ว ถ้าจำเป็นจริงๆว่าจะต้องมีหนี้อะค่ะ มันต้องตัดสินใจยังไงคะหรือจะมีคำแนะนำยังไงบ้างสำหรับคนที่อยากจะมีหนี้ก้อนแรกในชีวิตอะค่ะ อาจารย์ปิงนิดนึงได้ไหมคะ
อ่าได้ครับ ถ้าเกิดสมมุติบอกว่าคิดว่าจำเป็นจะต้องมีหนี้แล้ว อันที่หนึ่งเนี่ยครับผมอยากจะให้ย้อนกลับมาก่อนที่จะบอกว่าจำเป็นอีกนิดนึงว่าถามตัวเองซิว่าไอ้ที่จำเป็นเนี่ยครับมันเป็นหนี้ที่ดีหรือหนี้ที่ไม่ดีอ่าหนี้ที่ดีง่ายๆครับถ้าเราเป็นหนี้แล้วชีวิตเราดีขึ้นอันเนี้ยหนี้ที่ดีแต่หนี้ที่ไม่ดีก็คือเป็นแล้วชีวิตไม่ดีชีวิตแย่ลงเป็นหนี้ที่เราต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นถามว่าหนี้ที่ดีคืออะไรครับอ่าหนี้ที่บอกว่าเรากู้ยืมมาเพื่อเราไปดำเนินธุรกิจถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแน่นอนชีวิตเราจะดีขึ้นเพราะเราเอาเงินก้อนนี้ยืมเข้ามาแล้วในอนาคตเดี๋ยวเราไปทำธุรกิจไปทำการงานอ่าเพราะฉะนั้นเราได้รายได้กลับมาถูกไหมครับเป็นหนี้เพื่อการศึกษาถูกไหมครับกู้ยืมมาเรียนเพราะฉะนั้นเรียนเสร็จเรามีความรู้ความสามารถมากขึ้นเพราะฉะนั้นชีวิตเราดีขึ้นอ่าอาจจะเป็นหนี้สำหรับบ้านพักอาศัยถูกไหมครับอ่าเพื่อที่เราบอกเราจะได้ไม่ต้องเสียค่าเช่าอ่าแล้วเราก็มีชีวิตที่มีความมั่นคงเรามีความสุขในการที่กลับมาบ้านอ่าแล้วเป็นบ้านของเราแล้วก็มีสมาชิกในครอบครัวอยู่ในบ้านแล้ววันที่เรากลับมาบ้านเราก็สามารถที่จะบอกทุกคนในบ้านว่าเรากลับมาแล้วนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอ่านะถ้าอันนี้ผมถือว่าอันนี้ครับเป็นหนี้ที่ดียอมรับได้ว่ามันจำเป็นแต่ถามว่าหนี้ที่ไม่จำเป็นคืออะไรหนี้ที่ไม่จำเป็นเช่นอยากจะมีรถยนต์ คันใหม่โอเคไหมครับอ่าจริงๆคันเดิมไม่ได้เสียหรอกแต่เห็นคันใหม่เนี่ยอยากได้ถูกไหมครับอยากมี iPhone อ่าเขาออกรุ่นใหม่มาอยากได้รุ่นใหม่แต่ถามว่ารุ่นเดิมเสียแล้วยังยังเพิ่งซื้อเองถูกไหมครับอยากได้นู่นอยากได้นี่เนี่ยอ่าซึ่งอาจจะทำให้เราต้องไปลดการใช้จ่ายอย่างอื่นลงแล้วทำให้ชีวิตเราแย่ลงเป็นเริ่มต้นก็เลยอยากจะบอกว่าก่อนที่คุณจะมีหนี้ก้อนแรกถามตัวคุณเองก่อนครับว่าคุณเป็นหนี้ก้อนนั้นแล้วเนี่ยชีวิตคุณดีขึ้นไหมอ่าถ้าชีวิตคุณดีขึ้นอ่าอย่าลังเลครับผมเคลียร์เลยบอกกู้ได้นักวางแผนการเงินเราไม่ได้บอกว่าห้ามกู้ขนาดนั้นแต่เราต้องมั่นใจว่ากู้แล้วชีวิตจะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นหนี้แล้วชีวิตไม่ได้ดีขึ้นอ่าหักห้ามใจตัวเองได้ไหมถ้าหักห้ามใจตัวเองได้อย่าเป็นหนี้ครับแต่ถ้าบอกเออนะชีวิตนี้ขอมีความสุขสักนิดนึงอันนี้ไม่ว่ากันแต่คุณต้องมั่นใจก่อนว่าคุณมีความสามารถในการชำระคืนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถามตัวเองละอันดับต่อมาว่าถ้าเราจะกู้ยืมจริงๆไม่ว่าจะเป็นหนี้ที่ดีหรือว่าหนี้ที่ไม่ดีล่ะสมมุติบอกตัดสินใจแล้วยังไงก็จะกู้งั้นถามตัวเองสิว่า เรามีความสามารถในการชำระคืนไหม อนาคตรายได้เราคาดการณ์ว่าเราจะมีรายได้เท่าไหร่ เราคิดว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นต้องรู้จักจัดทำงบประมาณครับ ประมาณการรายได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ประมาณการค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วถามตัวเองซิว่าอนาคตกระแสเงินสดสุทธิที่เหลือเนี่ยพอที่จะไปจ่ายหนี้ไหม แล้วก่อนที่จะไปจ่ายหนี้เรายังมีเงินไปออมไปลงทุนทำให้ชีวิตดีขึ้นไหม ถ้าสามารถตอบว่าเรามีกระแสเงินสดสุทธิเหลือ เรามีเงินไปออมไปลงทุนให้ชีวิตดีขึ้น แล้วเรายังสามารถชำระหนี้ได้ อันนี้ผมไม่ว่ากันครับ เราก็สามารถที่จะกู้ยืมได้ครับ หรือว่าคุณลูกหมูมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็แอบนึกถึงตัวเองนะคะ เวลาฟังอาจารย์ปิงเรื่อยๆ ตอนนี้ตัวเองยังใช้ iPhone หก อยู่เลยค่ะ เขาออกรุ่น สิบห้า แล้วนะ แอบขำ แล้วก็มีคนถามว่าทำไมเราไม่เปลี่ยน แต่จริงๆแล้วเราซื้อ เอ่อ โทรศัพท์อีกยี่ห้อหนึ่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ซื้อไปเพื่อใช้งานในการตัดต่อทำคลิปทำอะไรแบบนี้ค่ะ ฉะนั้น iPhone ก็เลยคิดว่าเออไม่เป็นไรก็อันนี้ไว้เบิกถอนเงินอย่างเดียวนะคะ ก็คิดว่ามันยังไม่ได้จำเป็นมากกับ กับชีวิต แต่ซื้อเครื่องใหม่ก็คือจำเป็นสำหรับการทำมาหารับประทานนะคะ ใช้โทรศัพท์ อันนี้ก็น่าจะยกตัวอย่างให้พอเข้าใจได้ แต่สำหรับลูกหมูนะคะ เวลาใคร เอ่อ มาปรึกษาว่าจะเป็นหนี้หรือไม่ ไม่เป็นหนี้เนี่ยค่ะ ลูกหมูให้ เอ่อ ดูนะคะ สี่ดูค่ะ ดู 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 ดูเธอทำ
ดูเชิญครับ
นะคะดูแรก
<chuckles>
นะคะ ดูแรกค่ะ เอาอาจารย์ปิงมาเลยค่ะ เฮ้ย ฉันจำเป็นต้องการ พยายามจะดูของชิ้นนั้น แล้วก็เดินวนไปเรื่อยๆ สวดมนต์ค่ะ จำเป็นต้องการหาเหตุผลของการจำเป็น หาเหตุผลของการต้องการว่าอะไรมันมากกว่ากันนะคะ แล้วเมื่อกี้ได้แอบได้ยินว่า เฮ้ย แล้วมันเป็นหนี้ดีหรือไม่ดี ถ้าหนี้ดีมันก่อให้เกิดรายได้ได้เนาะ ถ้าหนี้ไม่ดีก็คือกู้ไปแล้วก็แค่ความเท่หรูรวยสวยเก้ สวยเก้มีได้สวยเก๋อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ก็ลองพิจารณาดูข้อที่หนึ่งเนาะ
สวยเก๋ค่ะ
ข้อที่สองนะอาจารย์บอกให้ทำงบลูกหมูบอกให้ดูเงินในกระเป๋าตัวเองอะว่าเอ้ยรับมาเนี่ยนะคะที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยจ่ายหนี้ไปหมดโอ้โหเกินไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติรับมาหนึ่งร้อยบาทจ่ายหนี้ไปเจ็ดสิบบาทโอ้โหเป็นลมเลยค่ะร้องเพลงนี้ค่ะครึ่งหนึ่งของชีวิตนะคะทำหายไปแล้วนะเนี่ยต้องไปจ่ายหนี้เขาอันนี้ก็ไม่ไหวนะคะเราต้องดูว่าเราไหวหรือไม่ไหวข้อที่สามอันนี้สำคัญนะลูกหมูมักจะบอกเลยว่าดูนะแหล่งที่มาของของเงินก็คือถ้าเรามาเป็นมนุษย์เงินเดือนน่ะแล้วแหล่งที่มาของเงินเราต้องไปดูบริษัทเรามั่นคงหรือเปล่างอนแง่นหรือเปล่าพอเราจะกู้หนี้เกิดเกิดบริษัทล้มขึ้นมาเอาแหล่งที่มาของรายได้หลักเราจะหายไปเลยอันนี้คือข้อที่สามนะข้อที่สี่เนี่ยก็มาดูว่าเฮ้ยฉันแบกภาระอะไรไว้ไหวไม่ไหวแบกเยอะเกินไปหรือเปล่าถ้ามันแบกเยอะอยู่แล้วอันนี้ลูกหมูจะพิจารณาต่อให้มันจำเป็นหรือต้องการยังไงต้องคิดเยอะๆนะเพราะภาระนี้เราแบกไว้คนเดียวมันจะหนักอกแล้วไม่ยกออกไม่ได้นะมันก็จะแน่นอกไปอีกนะนอนไม่หลับอีกนะคะทีนี้เวลาลูกหมูก็สี่ดูเนี่ยลูกหมูจะใช้เสมอสำหรับการเป็นหนี้นะคะแต่ว่าเราจะพอจะสังเกตนิสัยของคนเป็นหนี้ได้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ถ้ากระแตเนี่ยมีเงินหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
มีเงินหนึ่งร้อยบาท แต่ละเดือนใช้ร้อยยี่สิบกระแตคิดว่ากระแตแบบล้มละลายหรือเป็นเศรษฐีคะช่วยตอบค่ะ
ลมละลายค่ะ
ล้มละลายนะจะตอบเองนะคะ ลองลองลองดูว่าอุปนิสัยการใช้เงินเราเป็นยังไง แต่ถ้าเรามีหนึ่งร้อยใช้หนึ่งร้อยพอดีไม่เหลือเลย เป็นคนประเภทไหนคะ
โอ้พอดีค่ะเป็นคนพอดี
จนเสมอตัวค่ะ จนเสมอตัวนะคะ แต่ถ้าเป็นคนมีหนึ่งร้อยแล้วเก็บห้าสิบบาท ใช้ห้าสิบบาท เป็นคนประเภทไหนระหว่างเศรษฐีกับคนธรรมดา
อืมเศรษฐีค่ะ
ปรบมือค่ะ คุณกระแตเป็นเศรษฐีค่ะ ท่านผู้ชมก็อาจอาจจะเอาเคล็ดลับแบบนี้ไปทดลองใช้ก็ได้นะคะ ว่าทดสอบว่าเฮ้ยเรามีเงินเหลือหรือเปล่า แต่ถ้าเราติดลบเมื่อไหร่ นั่นหมายถึงว่าเรากำลังใช้เงินอนาคต การก่อนหนี้อาจจะเกิดปัญหาได้ อันนี้ก็ฝากเคล็ดลับเด็ดๆเอาไว้ค่ะกระแต
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ จริงๆที่เราคุยกันถึงช่วงชีวิตนี้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่า ทุกๆคำตอบทุกๆคำแนะนำที่ทั้งอาจารย์ปิงแล้วก็พี่ลูกหมูบอกมาใช้ได้กับทุกช่วงอายุนะ เพียงแต่ว่าคนในกลุ่มที่เป็น first jobber อะค่ะ เขาเพิ่งก้าวเข้าสู่โลกของการทำงานครั้งแรก นั่นหมายความว่าเขาเพิ่งจะเริ่มต้นในการหารายได้ พี่ๆนักวางแผนการเงินทุกคนเข้าใจแหละค่ะว่าการเริ่มต้นในช่วงของการเป็น first jobber อะค่ะ มันจะมีหลากหลายประเด็นเนาะให้ต้องเริ่มต้นคิดเป็นครั้งแรกๆ ดังนั้นเราอยากให้ความสำคัญให้กับกลุ่มนี้ค่ะ หันมามองดูแผนการเงินของตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนั่นแหละ โดยเฉพาะเมื่อสักครู่นี้ที่ทางอาจารย์ปิง แต่ชอบที่อาจารย์ปิงบอกนะคะว่าหนี้อ่ะเรามักจะพูดคำว่าหนี้ดีกับหนี้เสีย แต่อย่าลืมเช็คทั้งสี่ดูแบบที่ลูกหมูบอก แล้วก็เช็คทั้งเรื่องราวของเรื่องภาระเรื่องการจ่าย เพราะว่าถ้าเกิดไม่เช็คอะค่ะ ณ วันหนึ่งหนี้ดีอาจจะกลายเป็นหนี้เสียก็ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดคุณไม่รู้เรื่องเหล่านี้